อีฟ พุทธิดาเผยนาทีโทรลาอาต้อยครั้งสุดท้ายผ่านทางโทรศัพท์ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิรฉายา หลังได้สูญเสียบุคคลสำคัญอย่างอาต้อยเศรษฐาศิรฉายา ศิลปินแห่งชาติด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งปอดหลังรักษามานานกว่า 3 ปี โดยทางด้านครอบครัวเปิดเผยเรื่องราวอาต้อยเศรษฐาก่อนจากไปจากคนในครอบครัวว่า อาต้อยเพิ่งได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ประมาณ 2 สัปดาห์ แต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ทางอาต้อยก็ได้ตรวจร่างกายตามที่หมอนัด โดยทางด้านคุณหมอได้แนะนำให้แอดมิทเพื่อให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล จนกระทั่งได้เสียชีวิตเวลา 4:41 นาทีด้านอีฟ พุทธิดาได้กล่าวว่าพ่อสู้กับโรคมะเร็งปอดมานาน 2-3 ปีแต่ระยะหลังมาอาการแย่ลง ทานข้าวไม่ได้เลยน้ำหนักตัวลดลงไปเหลือแค่ 50 กิโลกรัมปกติคุณแม่ก็จะอยู่ข้างคุณพ่อแบบใกล้ชิดจน2 วันก่อนคุณพ่อมีนัดไปรับสารอาหารผ่านทางสายยาง เราก็เลยจะไปทำงานที่เกาะเสม็ด ซึ่งก็ได้พาคุณแม่ไปด้วยเพราะอยากให้ได้พักผ่อนบ้าง แม่เหนื่อยมามาก แต่การไปครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ช่วงเย็นเราได้รับแจ้งข่าวว่าความดันคุณพ่อตกเราก็ติดต่อถามอาการคุณพ่อตลอด แต่จะกลับก็กลับไม่ได้เพราะว่าอยู่เกาะต้องรอเรือ ตอนตี 2ได้รับแจ้งข่าวว่าคุณพ่ออาการไม่ดี เราก็ได้คุยกับคุณพ่อผ่านทางโทรศัพท์ เราก็บอกกับพ่อว่าพ่อไม่ต้องอะไรนะ จะดูแลแม่อย่างดี รู้นะว่าหนูรักพ่อมาก พอตอน 4:41 คุณพ่อก็ได้จากไป